สวัสดี FC ที่รัก และที่เกียรติทุกท่าน
<laughs> งัวเขาไปแล้วบ่
โอ้ยมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องปอบอีเหลืองนะฮะ จะมาพูดเรื่องปอบอีเหลือง มันไว้ไหนวะปอบอีเหลือง
ฮะ
มันไปสั่งสอน ครอบครัวนั้นครอบครัวนี้แม่นบ่
ว้ายกับแม่นั่นแหล้วเนาะ กับเขาเรียนสองรอบพุ่นเด้ เขาไปโรงเรียนสองรอบน่ะ
อ๋อ
เออ
เรียน
เนี่ย
ที่แรกก็เรียนคนเดียว
โอ้
ต่อที่สองก็เรียนกับลูก
โอ้ยก็เรียนกับลูกน่ะตัว
ต่อที่สองก็เรียนกับลูกนะครับปอบอีเหลือง
ลง ไม่โรงเรียนเขาอะไรนะ โรงเรียนเขาหวังดีให้ลูกไปเรียนแล้วเชิญผู้ปกครองมาเรียนด้วยนะวะ
บอก
ว้าย
เขามีโปรโมชั่น
เขามีโปรโมชั่นทุกคนเขามีโปรโมชั่นว่าให้ผู้ปกครองมาเรียนด้วย
กับลูก
กับลูกว่าสั่น
ลูกมันเป็นอะไร
เอา ลูก
ลูกปอบอีเหลืองเป็นไงครับ
อยากเป็นกรรมกร ลูกเราอยากเป็นกรรมกร
มันไม่ ลูกอยากเป็นกรรมกร
เป็นหยังวตียังจังอยากเป็นกรรมกรอยากใช้กำลังว่าสั่น
ว่าชอบ
มักใส่กำลัง
ลูกปอบอีเหลือง
มัก มักใส่กำลังอันก็เลยอยากเป็นกรรมกร
มักใช้กำลัง
ว้าย
ลูกปอบอีเหลืองชอบใช้กำลังนะครับไม่ชอบจับปากกาเหมือนปอบอีเหลืองนะไอ้เขียนมันเบาโพดมันเบาเกินไปนะฮะ ลูกปอบอีเหลือง
ไม่ ที่เขาอยากใช้กำลังเพราะอะไรรู้ไหม เขาไม่ยอมรับหนังหน้าแม่ตัวเอง
อ๋ออัน หน้าตาคล้ายๆ เต่าผสมลิงมันบอก
อีหยังวะเต่าผสมลิง
มาจากแล้วก็เบื้องหน้าตาไอ้ปอบอีเหลืองแหละ
เป็นยังสั่นบ่
โอ้ย
ปฏิโท เขาก็หัวก็หูจักว่าหน้าตากับเต่าผสมลิงเนี่ยเป็นยังสั่น <laughs> เต่าผสมลิงแบบลูกเขารับไม่ได้เนาะ
เออรู้รับไม่ได้แล้ว
อัน
เห็นไหมที่ไอ้อะไรล่ะ คลิปไหนล่ะ ที่ปอบเหลืองโดนผัวดุ
โอ้
แม่นบ่ผัวหาย
เอาบ่แม่นผัวบ่ให้ว่าจังไดซั่นน่ะ
จากแล้วเห็นจะเหลียวเบิ่งผัว
ปิดเสียงโหลดดิ
ปิดเสียงเลยเฮ็ดหน้าตาคือเต่าผสมลิงนี่ ว้ายว่าหน้าตา เดี๋ยว ตาละห้อยตาเต่าบ่
ผัดว่าไปในเมืองก่อนเด้อบ่
เออ
จะไปในเมืองบ่จักไปเปลี่ยนอะไรไปศัลยกรรมใหม่เพราะว่า ลูกเขาบ่ยอมรับไอ้หมู่เขา เว้าให้น้อยนึงหลด ห่วย
ที่เขา
อยากใส่กำลังโลดนะ
โอ้
โอ้ยเป็นไปอย่างสั่นแล้ว
สงสัยลูกแกคงร้อนวิชา
ฮะ
ร้อนวิชาไง
เป็นจังไดเขาเรียนวิชาอีหยัง
ห้อย วิชาจักแล้วปอบอีเหลืองไทยทอดให้ไหม
<laughs> ไม่ใช่มันแก่กาแล้วเนาะ
มันแก้กล้าแล้ว ออกไปท่องยุทธภพต้อง ไม่อย่างเห็นแบบ ปล่อยพลัง
<laughs> เก็บกดพลังมาหลายจนหัวงอกเบิดเนาะ
ไม่ป่ะไม่ป่ะปอบอีเหลือง เที่ยวไปสั่งสอนครอบครัวนั้นครอบครัวนี้ว่าเอ้ย ไม่สั่งสอนลูกอย่างนั้นอย่างนี้ทีตัวเองล่ะ เคยสั่งสอนลูกบ้างไหม บอกอีเหลือง
สั่งสอนบ่ได้แล้วแต่ลูกก็ยังบ่อยากยอมรับหน้าเจ้าของแล้วเนาะ
เอ้ย
ไม่ยอมรับแล้ว หมด
ก่อนที่จะไปอบรมครอบครัวอื่นไปว่าให้คนอื่นเขาน่ะ ย้อนมองไปมองกลับไปมองดูตัวเองบ้าง
บ่แม่นบ่แม่น เราอันหยาดน้ำนั่นมันหลด ขันมันหลดขวมใส่เฮือนลาว
ไอ้วะ เราบ่เคยเบิ่งหนังบูมแมลงเลย
โอ้
โอ้ยดึกมากว่ามันตีย้อนเลย
โอ้ลืมไปว่าเฮือนเราอยู่ห้องกันห้องสี่เหลี่ยมมันดึกไปบ่ไกล
ตีหน้าผากพระเจ้าดังปังโอ้ เข้าตัวเองหมดเลยนะฮะปอบอีเหลือง
อ๋อ
ไปสาบแช่งไปสาบแช่งคนอื่น
ลืมเบิ่งเจ้าของ มาหลกเข่าซะ
บ่ได้ลืมเบิ่งแล้ว
ฮะเป็นไดสนะ
มันบ่ออกจากเฮือนเลย มันขังอยู่ในห้อง
แหกหัวซะก่อนดอก
โอ้
โอ้คำสาปแซงบ่ออกจากเฮือนเลย เรากำลังหาเงินใน YouTube เรากำลังหาเงินใน
คอยกระทะ
YouTube อันหาค่ารถให้มันมา
คอยกระซ่อมทารับไปเรียบร้อยแล้วสิดอก
อ๋อ กับโหลดติ
ว่าสิกลับเลย ปิดขวดโคกแหน่จังหน่อยวะอย่าเอาน้ำเปล่าว่ะ
โอ
มาบ่ฮอดขังในห้องวนเวียนวนเวียนอย่างนั้น
้ มาโหลดอยู่ในห้องอยู่เฮือนเราเลยบ่ เฉพาะลูกเรายอมรับหนังหนาเราบ่ได้
ลูกไส้เขามากับวับเขาลูกไส้หมดเลย
โอ้พละกำลังเต็มเปี่ยม
<laughs> คำสาปแช่งนะปอบอีเหลืองเป็นอะไรปอบอีเหลือง อยู่สุขสบายดี
ทางผีสำบายดีเด้อบ่
อยู่บ้าน อยู่ทางพี่สบายดี
อ๋อ
นั่งอยู่ฝั่งไทยวัวอยู่ฝั่งลาวจะใกล้จะข้ามเวียดแล้วนะวัวตอนนี้
อื
เดี๋ยวหนังกระติกก็ยิงข้ามไปลัดแหละ
บ่ได้แท้ บ่ได้แท้ เล่าอันสาบแซงลูกเจ้าของ
เดี๋ยว ไปหาสาบแช่งผู้อื่น มันบ่ออก
บ่แม่ทั้งเราเรียนหลายพร้อมเรียนเจ้าของก็เรียนมาแล้วบาดนี้ตอนลูกเรียน เขาครูเขาผัด อันเห็นใจแน่
ปอบอีเหลืองมัน
เชิญผู้ปกครองมาเรียนด้วยนะว่าซั่น
เอ้า ปอบอีเหลืองมันปึกเนาะ
ถึกเชิญผู้ปกครองเดือนละจักเทื่อผู้นี่
ปอบอีเหลืองมันปึกฮะ
โอ้มันปึก
ปึกแท้
จนเขาให้ไปเรียนอีก
เออทั้งปึกทั้งหนา
โอ้จนเขาให้ไปเรียนอีกรอบสองพร้อมลูกว่าซั่นเชิญผู้ปกครองว่าซั่น
เออ เชิญผู้ปกครอง มาอย่าง
เอา
มาเรียนบ่
มาทำความเข้าใจว่าลูกนี่บ่ยอมรับหนังหนาเจ้าของ
นะ
ลูกคุณอยากเป็นกรรมกรเด้อว่าซั่น โอ้คอยละว่าแม่นั่นเล่าเที่ยวไปสั่งสอนผู้นั้นสั่งสอนผู้นี้นั่น คอยละก็แล้วคิดว่าเล่าน่ะดี
โอ้ย
บ่ได้แท้
สัวหมดเลย
โอ้ อันนี้บ่ได้อันนี้เด้ออ่านมาเขามี ให้อ่านก็เลยอ่านก็เลยโอ้หูจักว่า
โอ
เล่านี่ฉลาดปราดเปรื่อง
้
ไปเรียนสองรอบบ่ได้แท้บ่แม่นเริ่มฝึกเขาเราให้ไปเรียนอีก
ปึกครับ
ข้อยก็บ่ได้ฉลาดดอกข้อยก็ปึกอยู่แต่ว่า
ว่าฉลาดก็เล่า
บ่ได้เรียนสองรอบบ่
บ่เลย
โอ้ข้อยละ
ฉลาดก็ปอบอีเหลืองเด้อ
ฉลาดเขาพอไปเหลือง
<laughs> ปอบอีเหลืองปึกเลย
ห่วยข้อยก็บ่ได้ไปว่าให้ผู้ใดเด้ล่ะ
บ่ได้ว่าได้ยังไง ไม่ได้นินทาพูดตรงๆมันปอบอีเหลืองมันปึก ปึก
อ๋อ เขาจนให้ไปเรียนอีกสองรอบเนาะ
เออรอบที่สองจักจบบ่จบยังวะ ปอบอีปึกไอ้ปอบอีเหลือง
อ๋อ บ่ มาร่วมกัน โอ้เทิงอัน
โอ้
เทิงปึกเทิงเหลือง
เออ ปอบเหลืองปึกวะ
อย่าละอย่าไปว่าให้ได้จังซั่นเด้เราหลอนวิชาขังวิชาอะไรคือจังเขาเจ้าว่าน่ะคนคิดหลายน่ะ
ไม่ยังก็เป็น
อันผมหัวขาวหัวงอกเด้
ไอ้ ยังก็ อัน มียังวะเตกนะยังก็
อีหยังวะแอนเตอร์ซินบ่รับเย็บบ่อีหยังเกาะ
โอ้
โอ้ยลืม เราอยากให้อันผู้อื่นอันทิมผ้าขาวยกท่องขาวแล้วลืมมาเล่าแห่งขาวเบิดหัวอยู่
อืม
จักยังเหลือแต่ไปกราบบัดไปกราบผู้ใดผู้นี่
ก็
เราน่ะมีความขาวอยู่ในหัวล่ะ
เออทิมหัวมันมาก่อนบ่
เราอยากให้นะแต่อันอิหยังเกาะ อันทิมผ้าขาว
เออ
ให้ไปกราบ
หัวเขาดำให้ทิมผักขาว
เราบัดเอาแค่หัวมาบ่ต้องทิมผ้าขาวก็ได้เนาะเพราะหัวเราขาวอยู่
เออ ถอดหัวออกมาก็ปอบเลี้ยงก็เตะหัวมาเลยนะฮะ เดี๋ยวจะส่งคืนให้นี่ว่าปันหมักกระบอลเลย
ขำๆมื้อนี้อารมณ์ดีอารมณ์ดี
คำมื้อนี้
คุย
ข้าวก็ข้าวเกี่ยวเสร็จแล้วอารมณ์ดีขำๆ
โอ้ขำๆ ขำๆอันผู้เพิ่นแต่ไปสั่งสอนผู้นั้นสั่งสอนผู้นี้ดีแต่สั่งสอนคนอื่นนะลืมว่าครอบครัวตัวเองก็
เมา ลืมกำพืชตัวเอง
เออ ปาดข่อยละห้องก็หูจักเด้แล้วเวียกแล้วงานข่อยละเข้าไปเบิ่งโทรศัพท์อ่านเพจโลด
โอ
เอา
้
ถูกซ่อนผู้ปกครองตลอดย้อนลูกอยากเป็นกรรมกรห่วย
ย
อยากใส่กำลังปฏิโท บัดได้แท้บัดได้แท้ อันสาเหตุมันมาจาก บ่ยอมรับหนังหน้าเจ้าของโอ้
ปอบ โอ้ย
บ่ไหวบ่ไหวเด้อ
ไม่ยอมรับปอบอีเหลืองนี่แหล้ว
เออบ่ยอมรับว่าอัน หน้าคืออิหยังเกาะ
เตาผสมลิง
เต่าผสมลิง ผู้ใดจะมาสร้างคิดแท้เจ้าคือคิดออกว่ะ
เอ้า
ข่อยได้ยินแต่เขาเจ้าว่าอันนั้นเด้
อิหยัง
อันอิหยังก็ หน้าศอกหมาน่ะนะ
แขนเอ้ยแขนสองหมานะ
เออแค้นศอกหมาบ่หน้าคืออันแค้นศอกหมานี่ว่าซั่น
จักแหละ บ่นะคือเตาผสมลิง
อิหยังก็ หน้าคือเต่าผสมลิงปะติโท
ไปกลับไปเบิ่งเด้อย้อนเบิ่งเด้อค
ย้อน
ลิปที่ผัวเพิ่นให้
โอ้บ่แม่นผัวเราบ่ได้ให้แล้วชวนเขาไปในเมือง
รู้จักบ่ข้อยสิแปลให้ฟัง
ว่าทางใด
ว้าย ลูกแม่อีงอกว่ะ
<laughs>
มึงมานั่งเหลียวเบิ่งหน้าเฮ็ดหน้าตาเตาผสมลิงนี่
โอ้เจ้าแปลภาษาฝรั่งเศสออกพร้อมบ่
แท้
<laughs> เบิดแนวสิเว้าพี่น้องเอ้ย
แท้
โอ้น่ะเสริมเนี่ยซุพ่อเจ้าจังว่าเจ้าเก่งเนาะ
นั่นน่ะ ว้ายหลายก็ปอบอีปึกเด้อเอ้ยปอบอีเหลืองเลย
<laughs>
บอกอีปึกจักไปใช่เลย
อันอิหยังเกาะบอกอีปึกอันละเว้นซะก่อนละเว้นซะก่อน
ก่อยขึ้นพ่ออยู่
เออ
ว้าย
ฮะ
พญาปวง
เดี๋ยว เอาจบคลิปนี้ก่อน อัน ฝากไว้เนาะบุมมาแรงบุมมาแรงข้าเบิ่งแต่ครอบครัวผู้อื่นอย่าลืมหันเบิ่งครอบครัวเจ้าของเด้อ
ปอบอีเหลืองเด้อ
เบิ่งเจ้าของเด้อบ๊ายบาย